สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ก็จะมาเล่นเกม Beaks นะคะทุกคน วันนี้เราจะมายิงนกกัน นี่ทุกคนโอ้โหยิงยากจังเลย วันนี้มากับคุณโพกับพี่อาร์มกับพี่นะทุกคนประมาณนี้ อันนี้พี่เพิ่งมาคือแบบพี่พิมพ์คำว่า Beaks มันหาไม่เจอแต่ว่าพี่ไปดูพี่คลิปพี่ฟ้องมานะทุกคนเขาบอกว่าตอนนี้ Beaks เปิดให้เล่นแล้วกดลิงก์แล้วเข้าไปในเกมได้เลยทุกคนนี่พี่ก็เลยเข้ามาเล่นนะป้าป้าป้าไม่ได้ โอเค ยังไม่ค่อยถนัดเลยนะทุกคน เนี่ยกาตัวนี้ยังยิงไม่ได้เลย นี่เฮ้ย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 บินหนีอ่ะทุกคนโหไหนดูซิจะยิงนกตัวไหนได้บ้าง นี่พี่ยังเลเวลหนึ่งอยู่เลยทุกคนพี่มีเงินอยู่สองร้อยนะอุ้ยมีคนยิงไปแล้วโอ้โห อีกาตัวนี้ เฮ้ย ปึ๊บ นี่ปั๊บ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 โอ้ไม่โดน เพื่อนอย่าอย่าตัวนี้เป็นของเรา โอ้โหเพื่อนอ่ะยิง เอ่มมีประมาณนี้ เราว่าไปยิงต่อดีกว่า เมื่อกี้กดอะไรไม่รู้หุยหุยหุย โอ้โหบินหนีอีกแล้ว ต้องได้สักตัวหนึ่ง โอ้โหเพื่อนยิงแล้ว โอ้โหอะไรเนี่ย ยิงตัวส้มๆดีกว่าทุกคน โอ้ยไม่โดน อุ้ยน้องตัวนี้โอ้โหน่ารักจัง โอ้โหยิงไม่โดนไปก่อนอุ้ยกา ตัวนี้ยิงยากมากตัวเล็ก ยิงน่ะยิงไม่ได้เลยทุกคนตัวเล็ก ตัวนี้แล้วกันมันบินมาหาใกล้ๆอุ้ยได้แล้วทุกคน นี่นกแก้วโอ้โหน่ารักค่ะทุกคน เอออืออือ อุ้ยได้นกอะไรอ่ะ <laughs> อุ้ยนี่น่ารักทุกคนยิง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  อ่า โอ้โห ยิงไม่โดนเลยทุกคน โอ้ยนี่ไงได้แล้วทุกคนนกแก้วเฮ้ยทุกคนทำไมพี่ไปตีนกอย่างนั้นน่ะ หรือว่าตีมือตัวเอง
Yes.
เอ้ยเฮ้ย
Oh, wow.
เฮ้ยอย่างนี้ก็โกงเลยดิทุกคนอย่างนี้ก็แบบ เฮ้ย
Yes!
เฮ้ยอย่างนี้พี่ก็ดีเลยไม่ต้องเป็นต้องกดคลิกตัวนี้แล้วเพราะว่ามันกดออโต้นัทให้มันให้แล้ว มันบั๊กค่ะทุกคนมันบั๊กงั้นก็ฉวยโอกาสนี้ในการยิงนกเลยทุกคน นี่ ยิงง่ายขึ้นด้วยทุกคน อ่าต้องยิงเองแล้วทุกคน โอ้ ไปได้ เอาพี่ได้ทุกคนพี่ได้ <laughs> นี่นกกาบกาไม่ใช่อีกาหรอกทุกคนนี่แล้วก็นกกันนี้นกคล้ายๆเป็ดนะทุกคน <laughs> ยิงยิง อ่ามันสูงอย่างนี้ได้นะทุกคน อืม ไหนไหนนะนกตัวไหน ตัวนี้เหรอเฮ้ยตัวนี้เหมือนใหม่นะทุกคน อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนกตัวนี้นกตัวนี้ทุกคน น่ารัก ยิงให้ได้ทุกคนยิงให้ได้อยากได้ตัวนี้มาก เฮ้ยเพื่อนอันนี้ต้องเป็นของเราอย่าเด็ดขาดเพื่อนอุ้ยได้ทุกคนนกเชอรี่ โอ้น่ารัก อ่า เขาเปิดดูอะไรอ๋อหนังสือบี เดี๋ยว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  โอ้ หนึ่งในล้านมีไหม เฮ้ย ป้าบอุ้ยเลเวลสองแล้วทุกคน ปึ๊บปึ๊บอ่ะปึ๊บปั๊บอุ้ยอย่าบังเว้ย อุ้ยพี่อาร์มแย่ง นี่ปึ๊บ
Yes!
นี่ได้แล้วได้เยอะแล้วทีนี้เริ่มยิงแม่นแล้วทุกคนนี่นี่นี่จะแย่งเลย เฮ้ยเฮ้ยนกตัวนี้เหรอนกตัวนี้แล้วกัน นี่ยิงโคตรแม่น
No!
อู้ทุกคนนี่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 นกตัวเนี้ยสะบัดสลัดสะปัดสะสะสะปัดสะบัดสะบัดปีก เยอะมากเลยทุกคนสะบัดปีกแบบ รัวแต่ว่าพี่ก็ได้มาแล้ว ฮัมกี้ bird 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 น่ารักอุ้ยระดับ rare ทุกคนหนึ่งในยี่ห้า ระดับสีม่วงสงสัยคนจะยิงได้น้อยนะทุกคน อะไรเพื่อน แย่งฉันอ๋ออืม อ่ะอือ อีกา ไม่ใช่สีนกกาบ มหากาบ ตัวนั้นอะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคนตัวเมื่อกี้หาย โอ้ยตัวนี้ไม่เคยได้ไม่เคย ลองยิงดูลองยิงดู อยู่สักไข่เลยทุกคน แต่ว่าตัวนี้เรายังไม่เคยยิงไง ยังไม่เคยจับได้เราจะมาจับ หูได้แล้วทุกคนได้ achievement ด้วยว่าจับนกได้สิบตัวแล้ว นี่โอ้โหน่ารักอะทุกคน นกปีกลายทหาร นี่กวางมอสซี่ ได้ประมาณสิบตัวแล้วอะทุกคน ต่อทุกคน เอ่อ ตัวอะไร นี่ต้องนกมหากาพย์อ๋อไม่ใช่ อุ้ยงั้นยิงตัวนี้ตัวนี้มันโดนยิง เมื่อกี้ได้นก จิ้งจอกมาด้วย โอเคนกแก้วด้วยทุกคน เริ่มได้นกน้ำแล้ว เฮ้ยทุกคนดูนี่ดูนี่ตัวนี้ได้ยังเหมือนยังไม่เคยได้ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ยิงยากอยู่นะ บินเก่ง เล่นเพลินมากเลย เล่นเพลินของจริง ไหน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 ตัวนี้ใช่ไหม ยิงโคตรยากเลยมันมองหน้าพี่ด้วยทุกคนมันทะลุต้นไม้ได้ เป็นไปได้อย่างไรทุกคน ทะลุได้อย่างไรบินอยู่นั่นแหละมันไม่นั่งพักเลยหรือไง อุ้ยปั๊บ ปั๊บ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  โอเค นี่ทุกคนเดียว อุ้ยติดอันดับด้วย ติดอยู่ในสมุดด้วย ไหนดูซิมีนกตัวไหนที่เรายังไม่ได้บ้างเลยทุกคน ปูปูปู อุ้ยทุกคนใกล้จะกลางคืนแล้ว อุ้ยรังนกเหรอทุกคน มีด้วยเหรอรังไข่นก ว่ารังของนก อุ้ยนกสายพันธุ์ใหม่ด้วยทุกคน เอ้า นกหายทุกคน หรือว่าไบโอมนี้เขายังไม่เปิด นี่ตัวนี้ตัวนี้ โอ้โห ไม่โดน นี่ มันคือแล้วนกน่าจะไม่ออกแล้ว เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคน ตัวนี้น่ารัก อย่าเพิ่งบินหนีเพิ่งบินหนีอย่าเพิ่งหนี กลับบ้านเนี่ย ยากเหลือเกิน เดี๋ยวเก่งซะด้วย ยิงยากเกินทุกคน เอ้า นกมันทะลุแพไปเมื่อกี้ ยิงเป็ดก็ได้ นี่ได้เป็ดมาแล้วทุกคน <laughs> ยิงเป็ดอะไรนี่นะ ไม่ได้อยู่ในสายพันธุ์นะ มันมาคนละไอไบโอม แบบนี้เล่นไงเออเออ ไหนอะทางกลับเราอยู่ไหน มันจะเหมือน Adopt Me ไหมทุกคนก็คือถ้าจะกลับบ้านต้องรีตัว มันจะเหมือนไหมทุกคน ได้กี่ตัวกันแล้วคะ ปั้นขาดสาม สาม ตรงนี้ game pass ทุกคน มี game pass ด้วยงั้นรีตัวก็ได้มันอาจจะเหมือน Adopt Me อุ้ยจริงด้วยทุกคน warp มากลับมามาที่บ้าน map นี้เล่นไงสอนหน่อย วินกเอ้า โมเดลเหรอ ให้ยิงอะไร เอ่อให้ยิงบีคูดไม่ใช่ทุกคน ให้ยิงอะไร เฮ้ยทุกคน สอนหน่อยพี่ เพื่อนเราไหมเนี่ยอ๋อเพื่อนเรานี่นา ยิงนกแล้วเอาไปขายค่ะ เฮ้ยทุกคนไม่แน่ตอนกลางคืนอาจจะมีนกพิเศษก็ได้ ลองหาดูนะทุกคน อาจจะมีแบบนกสีเรนโบว์อ่ะทุกคน
Nope.
แต่มันมืดอ่ะ ก็รอเช้าก็ได้ค่ะ ต้องมีนกสายพันธุ์ดีๆบินอยู่ นกสีเรนโบว์ต้องมีชัวร์เพราะว่า Adopt Me ก็มีสีเรนโบว์นะทุกคน มันก็อาจจะคล้าย เฮ้ยทุกคนนกสีทองนกสีทอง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 เฮ้ยนกสีทองทุกคนนกสีทองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ได้แล้วทุกคน ได้ง่ายจัง นี่นกทองคำนะทุกคน อะไรอ่ะ อืมมีตัวดีๆจริงด้วย นี่ตัวนี้ เฮ้ยอย่าแย่งนะอย่าแย่ง อ้าวอ้าวอ้าว นกมันนอนหมดหรือยังเนี่ยทุกคน มันต้องมีสีเรนโบว์ กลับบ้านดีกว่า <laughs> เออเออเออ อา เอาเกียงมาไหน เอาเกียงมาไง คืออะไรอะเอาเกียงมาไง นกอยู่บนต้นไม้หรืออยู่บนพื้นดิน
Nope.
หุยหุยหุยนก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 ไหนวะ หรือว่าไม่ใช่ นกเชอรี่แต่ว่าเป็นภาษาไทย หุย
Wow.
อันนี้เป็นนกเชอรี่ในแบบเวอร์ชั่นนกแก้วส่วนอันนี้มันเป็นแบบตัวเล็กๆอ่ะทุกคนวิ มันต้องมีนกอีกประเภทหนึ่งที่เรายังไม่ได้จับ มันต้องมีแบบเป็นนกเดนกเดอะฮาก็ ต้องมีนะทุกคนนกเดอะฮา ถ้าหลงป่า reset ตัวนะคะมันจะกลับไปอยู่ป่าเดิมนี่มันจะกลับไปอยู่ตรงบ้านเรานะทุกคน ถ้าหลงป่าก็ กลับไปที่บ้านเราเลย หลงป่าแล้วทุกคนรีตัว กลับมาอยู่ที่เดิม เป็นไงทุกคนนี่ พิธี สายจะเล่น Adopt Me เยอะไป นกแก้ว แบบนี้ยิงยาก ซ้อมเล่น Murder ด้วยไหมเนี่ยทุกคน นี่แบบไปซ้อมเล่น Murder ด้วย นกสายพันธุ์อื่นไหม reset มาโชว์นกและขาย นกกันค่ะจะปิดคลิปแล้ว จะปิดคลิปแล้วทุกคน ตีนกไม้ นี่ทุกคนโชว์นก นกแก้วจิ้งจอก แล้วก็ คุณภูมิมีกี่ตัวคะ สี่ครับ อ้าว หนึ่ง โอ้โหย หนึ่ง พี่อาจับได้หนึ่ง ฮะ โซกัง โซคัง ก็จับได้หนึ่ง แต่พี่จับได้เท่าไหร่ทุกคน นั่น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  แบ่ง แบ่งอะไรนี่ทุกคนมีสิบเจ็ด คนละครึ่ง โอ้
My
นี่มีนก
God.
นี่ เฮ้ย บัง นี่นกเชอรี่ นกแก้ว นกกาบ นกอันนี้ นกอะไรอีก นกมอสซิ่ง นกแก้ว นกครอส นกเป็ด นกทองคำ เขาบอกว่ายิงนกไม่เข้านะพี่ยาม นกเชอรี่ นกแก้ว ประมาณนี้ ลุง ลุง คุยอะไรอะ พูด พูดอะไรอะ ตอนนี้พี่ยามกำลังทะเลาะกับลุงอยู่ ในเกมไหมคะพี่ยามก็ทะเลาะกับลุงนะ เกมนี้ยังจะมาทะเลาะกับลุงอีก โอ้ มาขายนกกันทุกคน จะขายทีละตัวนะทุกคน เพราะว่าบางตัวพี่ก็จะเก็บไว้
Okay.
เก็บนกแก้ว นกทองเหรอ นี่เก็บ เก็บขายไปเลย ตอนนี้มีสองร้อยยี่สิบสามแล้วทุกคน อืม สองร้อยสามสี่แล้วทุกคน สองร้อยสี่สองแล้วทุกคน นกเชอรี่เราจะเก็บไว้นะทุกคน นกทองคำก็เก็บไว้ เป็ดนี่เหรอขายไปเลยทุกคน มันหาใหม่ได้ง่าย ยามหลุดนะทุกคน อันนี้ crossbit เหรอ crossbin crossbit อันนี้เหรอ ขายไหม อืม ขาย นกแก้วนี้ก็ขายเลยทุกคน จิ้งจอกอันนี้ก็ขายนะทุกคน กวางมอสซิ่ง ซิว ไม่ขายนะทุกคน อันนี้ฮัมมี่เบิร์ด อันนี้เหรอ จะเก็บดีไหมนะ อืม ขายเถอะ เอามอสซิ่งไม่เอา นกกาบ นกกาบ จิ้งจอกนี่ กาบ กาบ ขายนกกาบ ขายนกแก้ว สวยงามมาก ไหน มี แล้วนี่ ไม่ขายแล้วทุกคนจะเก็บไว้ประมาณนี้มีนกเชอรี่ ลุงเขาเอาไปย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ มีมีนกทายทหารเชอรี่สองตัว แล้วก็ ธงคำนะ ตอนนี้ปั้นมีเงินสี่ร้อยหกนะทุกคน จะมาลองซื้อลูกดอกดู ซื้อลูกดอกใหม่ได้ไหมลุง อืม ดูยังไงว่าเราเลเวลเท่าไหร่ ลุงดูยังไงอะว่าเลเวลเท่าไหร่ ดูตรงไหน อ๋อ ดูตรงตารางลำดับนะทุกคน ที่เลเวลสอง นี่สามารถดูอย่างนี้ได้เลย มีเงินสี่ร้อยหกอ๋อทุกคนมันมีข้างบนอยู่ <gasps> มองไม่เห็นได้ไงเนี่ย พี่เลเวลสองมีเงินสี่ร้อยหกนะ นี่ประมาณนี้ อันนี้คือนกของพี่นะ ตัวชมพูอ่ะ สวยอยากได้ ใครอ่ะ โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย